คำนี้อ่านว่ายังไงคะในภาษาเยอรมัน อันดับแรกเราทำยังไงก่อน อันดับแรกเราก็ต้องหาสระค่ะ ลองนึกดูสิ ลองทายดูสิสระตัวไหนเอ่ย มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ มีทั้งหมด สี่ ตัว โอเคค่ะ เราไปดูคำกันดีกว่า สระของเรานะคะ นั่นก็คือตัว A นั่นเองนะคะ สระ A อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ตัวแรกคือตัวบอใบไม้ค่ะ ตัวต่อไป สระ A จากนั้นตามด้วย ตามด้วยอะไรเอ่ย ตัว T คือทอทหารนะคะ ทอทหารตัวนี้ สอง ตัวใช่ไหมคะ มันติดกันแปลตัวเดียว ถ้ามันอยู่ท้ายแบบนี้ให้แปลตัวเดียวนะคะ จากนั้นค่ะ พอเราแปลตัวเดียวเสร็จปุ๊บนะคะ จะต้องออกเสียงเร็วนะคะ จะต้องออกเสียงเร็ว ถ้าตัวพยัญชนะติดกัน สอง ตัวในภาษาเยอรมัน เราจะมีการออกเสียงเร็วค่ะนะคะ โอเค so จากนั้นผสมค่ะ อุ้ยยังอ่านไม่ได้ บอใบไม้สระเอทอทหารอ่านว่ายังไงภาษาไทยเรา อ่านไม่ได้นะคะ เราต้องมาผสมก่อน สระในภาษาของเราคือจะอยู่ด้านหน้านะคะ ขยับตัวเทไปค่ะปุ๊บ อ่านว่า Bett Bett ใส่ทลงไปด้วยนะคะ Bett ไม่ใช่ bed นะคะ ถ้า bed มันมาจากคำว่า bed หรือเปล่านะคะเอ่ออันนี้คือ bed ไม่ใช่ <laughs> โทษค่ะ ไม่ใช่ bed นะคะ แต่เป็น Bett เร็วๆนะคะ Bett นะคะ โอเค Bett แปลว่า เตียงค่ะ จากนั้นเตียงเป็นเพศไหนเอ่ย เตียง เป็นเพศ das